สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาต่อกันเลยนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาแนะนำเสนอเกี่ยวกับไขสันหลังแล้วก็เส้นประสาทไขสันหลังนะครับ หรือในภาษาอังกฤษไขสันหลังก็คือ spinal cord นะครับไขสันหลังของเราอยู่ตรงไหนนะครับ มันไขสันหลังของเราเนี่ยจะอยู่ภายในกระดูกสันหลังนะครับ เริ่มตั้งแต่กระดูกสันหลังข้อแรกบริเวณคอนะครับ ซึ่งไขสันหลังเราก็จะโยงต่อมาจากสมองนะครับ แล้วก็ยาวลงไปนะครับ ด้านหลัง จนถึงกระดูกบั้นเอวข้อที่สองนะครับ ซึ่งบริเวณที่ถัดจากส่วนนี้ลงไปอีกเนี่ยจะเป็นเพียงส่วนของเยื่อหุ้มสมองชั้นในนะครับ ไม่มีเยื่อประสาทอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่แพทย์จะเจาะเอาน้ำไขสันหลังหรือฉีดยาเข้าไปในไขสันหลังเนี่ยครับเขาจะใช้บริเวณที่มันต่ำกว่ากระดูกบั้นเอวข้อที่สองลงไป เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่ทำให้เกิดอันตรายแก่เนื้อไขสันหลังน้อยกว่าการฉีดเข้าที่บริเวณอื่นนะครับ เนื้อไขสันหลังนะครับมีสองส่วนก็คือ white matter นะครับหรือบริเวณสีขาวนะครับ เป็นส่วนที่มีสีขาวนะครับอยู่รอบนอกของไขสันหลังนะครับ โดยบริเวณนี้นะครับจะมีเฉพาะใยประสาทที่มีเยื่อไมอีลินหุ้มนะครับ พวกเราขีดตรงนี้ไว้เลยนะครับ ใยประสาทที่มีเยื่อไมอีลินหุ้มนะเฉพาะเลยนะครับ มันจึงมีสีขาวนะครับ บริเวณ white matter นี้จะไม่มีตัวเซลล์ประสาทอยู่เลยนะครับอ้าวแล้วตัวเซลล์ประสาทอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่บริเวณที่สองนะครับก็คือ gray matter นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนเนื้อที่มีสีเทานะครับ อยู่บริเวณกลางๆของไขสันหลัง บริเวณนี้มีทั้งตัวเซลล์ประสาทและใยประสาทที่ไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้มนะครับ ตัวเซลล์ประสาทมีทั้งเซลล์ประสานงานแล้วก็เซลล์ประสาทสั่งการนะครับ นี่คือรูปภาพนะครับ ถ้าเราตัดตามขวางของไขสันหลังนะครับ หมายความว่าไขสันหลังเนี่ยมันยาวลงมาอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ตัดฟึบเข้าไปนะครับ ตัดตามขวางนะครับ เราจะพบว่าในเนื้อไขสันหลังนะครับ จะประกอบด้วยบริเวณสองบริเวณก็คือบริเวณที่เราเรียกว่า white matter นี่ครับ white นะครับ ตัวนี้ในภาพจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ white matter นะครับ อยู่รอบๆนอกนะครับของไขสันหลังนะครับ ในบริเวณนี้อย่างที่บอกมันจะไม่มีตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทอยู่เลยนะครับ แต่มันจะมีอะไรนะครับ มีใยประสาทนะครับ ใยประสาทอยู่บริเวณนี้ แล้วก็เป็นใยประสาทประเภทที่มีเยื่อไมอีลินหุ้มอยู่ด้วยนะ นี่เราเรียกว่า white matter นะครับ แล้วบริเวณตรงนี้เราเรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้เราเรียกมันว่า gray matter นะครับ contain cell body and motor and association neuron นะครับ ก็คือประกอบด้วย ตัว cell body ของเซลล์ประสาทนะครับ แล้วก็ใยประสาทประเภทที่ไม่มีเยื่อไมลินหุ้ม มีทั้ง ใยประสาทสั่งการแล้วก็ เซลล์ประสาท ประสานงานนะครับอยู่ด้วยกันนะ ไขสันหลังนะครับ สามารถทำให้เกิดเส้นประสาทไขสันหลังออกมานะครับ โดยนะครับด้านบนเนี่ยเราเรียกว่า dorsal root ganglion ก็คือปมประสาทบน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราเรียกกันว่า ventral root ganglion หรือปมประสาทล่างนะครับ ทำไมมันต้องมีสองปมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ สิ่งเปรียบเทียบนะครับระหว่าง ไขสันหลังนะครับ ระหว่าง white matter กับ gray matter นะครับ white matter นะครับ ของไขสันหลังเนี่ย ไม่มีเซลล์ประสาทอย่างที่บอกนะครับ แต่มีใยประสาทที่มีเยื่อไมลินหุ้มในขณะที่ gray matter นะครับเนื้อสีเทามีตัวประสาท มีตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทนะครับ แล้วก็มีใยประสาทที่ไม่มีเยื่อไมลินหุ้มด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราลองเทียบระหว่างสมองกับไขสันหลังนะครับ จะพบว่าในสมองเนี่ย white matter นะครับจะอยู่ชั้นในนะครับ แต่ gray matter จะอยู่ชั้นนอก มันจะกลับกันนะครับกับไขสันหลัง ซึ่งเมื่อกี้อย่างที่บอกก็คือ ของไขสันหลังเนี่ย white white matter นี่จะห่อหุ้มอยู่รอบนอก ส่วน gray matter นะครับจะอยู่ด้านในนะครับ จะตรงข้ามกันนะครับ พวกเราจำไว้ให้ดีนะ ทีนี้เรามาดู gray matter ซึ่งมีสีเทานะครับ ซึ่งอยู่บริเวณตรงกลางมีรูปร่างคล้าย เมื่อกี้มีรูปร่างคล้ายตัว H หรือปีกผีเสื้อนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ปีกบนนะครับ หรือ dorsal horn นะครับ เป็นบริเวณรับความรู้สึกหรือ sensory area นะครับ เพราะรับกระแสความรู้สึกมาจากเซลล์ประสาทขั้วเดียว อ่า ซึ่งเซลล์ประสาทขั้วเดียวนี้นะครับ อยู่ในปมประสาทรากบนหรือ dorsal root ganglion ที่ครูชี้ให้ดูตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ปีกล่างหรือ ventral horn นะครับ เป็นบริเวณสั่งการหรือ motor area นะครับ เพราะมีเซลล์ประสาทสั่งการปรากฏอยู่ เอ็กซอนของเซลล์ประสาทสั่งการจะยื่นออกไปกลายเป็นรากล่างหรือ ventral root อ่า ventral root นะครับ อ่า กลับไปดูรูปเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราแบ่ง gray matter นะครับ ออกเป็นสองส่วนก็คือนี่ถ้าเราขีดนะครับ ใช้ปากกาขีดนะ นะ นี่นะครับ ออกเป็นบนกับล่างนะครับ ออกเป็นบนกับล่าง เราจะได้ dorsal horn นะครับ horn ก็คือเป็นเขายื่นขึ้นไป horn แปลว่าเขานะครับ dorsal horn แล้วก็ ventral horn dorsal แปลว่า ด้านบน ventral ก็คือด้านล่างนะครับ dorsal horn นะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็น area ของอะไรนะครับ เป็นบริเวณที่ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับความรู้สึกนะครับ รับความรู้สึกนะ sensory neuron ที่อยู่ใน dorsal root เนี่ย ก็จะส่ง กระแสความรู้สึกเข้ามาที่ dorsal horn นะครับ ในขณะที่ ventral horn นะครับทำหน้าที่อะไร นะครับ สั่งการครับ สั่งการก็คือรับความรู้สึกมา สั่งการนะครับออกมายังนะครับ ventral root นะครับ ventral root แล้วก็เกิดการตอบสนองนะครับ ซึ่งการตอบสนองของไขสันหลังเนี่ยนะจะเป็นการตอบสนองที่รวดเร็วนะครับ ใช้สำหรับการตอบสนองที่รวดเร็วโดยไม่ต้องผ่านการประมวลผลที่สมองเลยนะครับ อันนี้จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเส้นประสาทไขสันหลังที่มันออกมาจาก ไขสันหลังเมื่อกี้นะครับ ก็คืออมันจะมี dorsal root กับ ventral root เนาะ dorsal root นี่รับความรู้สึกก็จริงนะครับ แต่ พบว่าเมื่อนะครับมันออกมาจากไขสันหลังเนี่ย มันจะกลับมารวมเป็นเส้นเดียวกันนี่พวกเราสังเกตดูนะครับ กลับมารวมเป็นเส้นเดียวกันนะ dorsal root นะครับ นำกระแสความรู้สึกเข้ามา ventral root สั่งการออกไปนะครับ รวมเป็นเส้นเดียวนะรวมเป็นเส้นเดียว Dorsal root ganglion ซึ่งเป็นเส้นประสาทรับความรู้สึกจะรวมกับ ventral root นะครับ ซึ่งเป็นเส้นประสาทสั่งการนะครับ กลายเป็นเส้นประสาทไขสันหลังหรือ spinal nerve นะครับ ซึ่งในคนเนี่ย มี สามสิบเอ็ด คู่นะครับ และทุกคู่แน่นอน เมื่อมันมีทั้งรับความรู้สึกแล้วก็สั่งการอยู่ด้วยกันนะครับ มันจะกลายเป็นเส้นประสาทผสมทันที นั่นก็คือ mixed nerve นะครับ ใน เส้นประสาทของไขสันหลังนะครับ มันหมายความว่าเส้นประสาทไขสันหลังเนี่ยทั้ง สามสิบเอ็ด คู่เป็น mixed nerve ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น mixed nerve ทั้งหมดเลย ดูกันต่อเลยนะครับ สรุปโครงสร้างและก็การทำงานของระบบประสาทนะครับ Nervous System นะ เราผ่านมาแล้วก็คือ Central Nervous System หรือ ซี เอ็น เอส หรือระบบประสาทส่วนกลางนะครับ มีก็ประกอบด้วย สอง อย่างก็คือ brain สมอง อันนี้เราเรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็ spinal cord ก็คือไขสันหลังนะครับ ตรงนี้เราจบที่ชั่วโมงนี้นะครับ ในชั่วโมงต่อไปนะครับ เราจะเรียนเรื่อง อระบบประสาทรอบนอกหรือ peripheral nervous system นะครับ ซึ่งมันก็คือ เส้นประสาทนะครับ เส้นประสาทที่มันออกจากสมองกับไขสันหลังนั่นแหละ มันควบคุมเกี่ยวกับอะไรนะครับ เราจะได้ทำความรู้จักกับ ระบบประสาทโซมาติกกับระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงต่อไปก็แล้วกันนะครับ